สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ จูลี่ <laughs> พาออกย่างแล้วก็สิมาพูดคุยกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ จูลี่สิ มาเว้าปัญหาสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ปัญหาหยังวะติ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวระหว่างย่างก็สิให้เบิ่งธรรมชาติไปนำแล้วก็ พูดคุยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็อาจ ก็อาจอยากสิรู้แล้วเนาะค่ะเนาะว่าปัญหาหยัง ปัญหานั่นเด้อค่ะพี่น้องจูลี่มีปัญหากับพี่ยูเด้อค่ะ คักขนาดค่ะพี่น้อง ปัญหากับพี่ยูนี่ปวดหัวค่ะ ปัญหาหยังวะติโอ้เดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างนึงก็ พี่น้องก็อาจสิสงสัยอีกคือกันล่ะว่า จูลี่ เป็นหยังจังบ่ นั่งเว้า นั่งพูดนั่งคุย คือจังบ้านคือเมียงเพิ่นแน่ลางคนก็อาจสิสงสัยเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังจังออกย่างแล้วจังเว้า บางคนก็อาจสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ถือโอกาสย่างออกกำลังกายนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ ถือโอกาส มาเว้า มาพูดมาคุยกับพี่น้องนำค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ วนมาฮอดป่า หม้องนี้แล้วค่ะเดี๋ยว จูลี่สิมานั่งเซาเมื่อยแล้วก็สิ เว้า พูดคุยนำพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอามันหม้องนี้ล่ะค่ะหม้อง หม้องนี้ นั่ง เซาเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ จังที่เกริ่นไว้เด้อค่ะพี่น้อง ว่าจูลี่มีปัญหากับพี่ยู มีปัญหาหยังวะติ อันนั้นค่ะ ปกตินี่ จูลี่สิ ลงคลิปไว้ ลงลงคลิปถ้าเป็นทั้งบ้านจูลี่นี่จูลี่ลงตอนแลงเด้อค่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยเฮาก็สิประมาณช่วงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ก็สิลงคลิปไว้ตอนแลงแล้วก็ก่อนนอนนี่จูลี่ก็สิ มาตอบคอมเมนต์ช่วงนึงแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็สิตอบคอมเมนต์อีกช่วงนึง แล้วก็ระหว่างมื้อนี่ระหว่างมื้อนี่จูลี่ก็ ถ้าว่างจูลี่ก็สิ ตอบคอมเมนต์ไปเรื่อยๆถ้าบ่ว่างนี่ก็สิไปรออีกตอนแลงอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องจั่งค่อยสิได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องผู้ใดเม่นเข้ามาก็ รอแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อนิดหน่อย มามาเข้าเรื่องกันเลยมีปัญหาหยังว่าติกับพี่ยูนี่ คือจั่งซี้ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาจูลี่ก็ มาเบิ่งเห็นเปิดเปิดคลิปเจ้าของขึ้นมาก็เห็นเอ่อเห็นยอดวิวเนาะพี่น้องก็บ่หลายดอกค่ะคลิปอันช่องจูลี่บ่ดังเนาะคลิปก็เอ่อวิวก็บ่หลายคือบ้านคือเมืองเพิ่นดอกนี่บ่ได้จ่มเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟังจูลี่ก็เปิดคลิปเจ้าของขึ้นมาก็เห็นเห็นวิวเจ้าของอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าวิวนี่ล่ะค่ะพี่น้องตอนเช้าเจ็ดสิบกว่าวิวจูลี่ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์พี่น้องพูดคุยกับพี่น้องเบิ่งคงเบิ่งคลิปของพี่น้องไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะพอตอบหมดเบิ่งคอมเมนต์หมดแล้วแล้วก็คลิกเข้าไปคลิปเจ้าของใหม่อีกพี่น้อง <laughs> ปรากฏว่ายอดวิวลดเหลือลงหกสิบกว่าวิวคืองงค่ะพี่น้อง <laughs> แม่นพี่ยูเราเฮ็ดอีหยังนี่งงเด้อค่ะพี่น้องคืองงค่ะงงมากๆเลยมันมันเกิดอีหยังขึ้นว่าซั่นพี่น้องผู้ใดมีปัญหาแบบนี้ก็เม่นเข้ามาเล่นนำกันแล้วก็ถ้ามีประสบการณ์ก็เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องว่ามันเป็นญ้อนอีหยังสรุปก็คือว่าวิวตอนแรกที่เบิ่งมันสิอยู่เจ็ดสิบกว่าวิวเนาะพี่น้องเนาะจูลี่เข้าไปตอบคอมเมนต์พูดคุยกับพี่น้องแล้วอิหยังเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปคลิก <clears throat> คลิปเจ้าของใหม่อีกเทื่อนึงเช็คยอดวิวอีกเทื่อนึงเหลืออยู่ลดลงมาเหลืออยู่หกสิบกว่าวิวค่ะพี่น้องคือบ่เข้าใจค่ะบ่เข้าใจพี่ยู <laughs> คือคือว่างงค่ะพี่น้องคือว่างงค่ะงึดขนาดงึดค่ะพี่น้องมันมีอยู่บ่ยอดวิวลดนี่ค่ะผู้ใด ผู้ใดก็เม่นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะปัญหาที่สิมาเว้าสู่ฟังน่ะพี่น้องปัญหาใหญ่ขนาดเด้ปัญหากับพี่ยูเด้อพี่น้องพูดคุยกันบ่ได้เด้อสิบอกให้กับพี่ยูเนี่ยจักสิไปเว้านำเลาจั่งใดค่ะเว้าบ่ถูกใจเดี๋ยวเลาตัดยอดวิวอีก <laughs> ซวยเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะนี่ล่ะสิมาเว้าสู่กันฟังก็สิมีเท่านี้ล่ะค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงก็จั่งที่เกริ่นไว้คือกันล่ะค่ะว่าเดี๋ยวย้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอาจสิสงสัยว่าห้วยจูลี่คือบ่อันอยู่เฮ็ดคลิปพูดคุยนั่งเว้าอยู่บ้านอยู่เมืองอิหยังคือหมู่คือพวกเพิ่นคือหมู่เพิ่นแหน่ไปหยังค่อยมาหาย่างมาหาอันออกป่าแล้วก็มาหาเว้ามาหาตอบคำถามมาหาพูดคุยเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งที่บอกค่ะจูลี่ออกถือถือว่าย่างได้ย่างออกกำลังกายนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ถือว่าถ้าพ้ออิหยังถ้ามีอิหยังก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำมันก็สิได้มันก็สิได้เอ่อ บ่จืดบ่ชืดเนาะพี่น้องเนาะได้เบิ่งนู่นนี่นั่นไปนำทางเรื่อยๆนำแล้วก็มาพูดคุยกันนำนั่นล่ะค่ะพี่น้อง จูลี่ก็จั่งค่อยได้พาพี่น้องออกย่างเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะมื้อนี้คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะมีเท่าเท่านี้ล่ะสิมาเว้าสู่กันฟังก็มีแนวนี้ล่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวจูลี่ก็สิย่างวนต่อไปอีกก็สิโง่ลงบ้านค่ะอันนี่ก็ถือมาเกือบครึ่งทางแล้วค่ะย่างอ้อมย่างวนมื้อนี้ย่างวนเด้อค่ะย่างวนออกมาเกือบครึ่งทางแล้วแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พาพี่น้องพาพี่น้องย่างไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จูลี่ก็สิมาเลาะมาเบิ่งเห็ดนำล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศช่วง สองสามมื้อนี้อากาศดีค่ะบ่มีฝนแล้วก็แดดก็บ่ถึงกับเปรี้ยงๆค่ะบ่มีฝนแล้วก็บ่ถึงกับหนาวบ่ถึงกับหนาว freezing นะคะจูลี่คิดว่าอากาศมันอุ่นขึ้นมาแล้วแล้วก็ช่วงนี้อีกจากเดือนนึงนี่ล่ะประมาณเดือนหน้านี่ล่ะพี่น้องเห็ดเห็ดมะราวแชนทราวหรือมะราวเห็ดมะราวก็สิเริ่มออกแล้วจูลี่ก็เลยสิมาลองเลาะๆเบิ่งนำทางนำเด้อค่ะพี่น้องถ้าเทียมันมีถ้าเทียมันออกค่ะนั่นล่ะค่ะจังค่อยแล้วก็ <coughs> มื้อนี้บ่ได้สะพายเป้เด้อพี่น้องมื้อนี้หิ้วกระต่าค่ะแต่ก็บ่คิดว่าสิมาพ้อหยังดอกค่ะแต่ก็หิ้วมานำซื่อๆนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ถ้าเกิดหลังจากเซาเมียแล้วก็จูลี่ก็สิย่างอ้อมไปทางนี้ล่ะค่ะเลยกลับไปทางนี้ทางนี้หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องโค้งอันตรายจูลี่เคยเว้าดูอยู่ค่ะว่าโค้งอันตรายเนาะค่ะเนาะหม่องนี้เป็นหยังจังว่าจั่งซั้นหม่องนี้จูลี่เคยจ๊ะเอ๋กับหมีเด้อค่ะปีที่แล้วค่ะนี่หม่องโค้งนี่ล่ะค่ะมันก็หมีเนาะหมีมันก็ออกมาจากโค้งนั่นล่ะค่ะมันเห็นจูลี่ย่างมามันก็เลยแล่นหนีค่ะพี่น้องคักขนาดเด้ค่ะพี่น้องจูลี่อะหมีย้านเด้บ่แม่นว่าย้านหมีเด้สิบอกให้ค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะไปบัดเนี่ยย่างต่อค่ะป่าหม่องนี้ก็สิเป็นป่าเห็ดอันแชนทราวจูลี่แล้วก็เห็ดเห็ดเอ่อเห็ด oyster เห็ดนางรมจูลี่เด้อค่ะพี่น้องไปเดี๋ยวย่างต่อค่ะต่อจากนี้ไปก็คันพ้อหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อค่ะพี่น้องคันบ่พ้อหยังก็แล้วไปคันฮอดหม่องลงบ้านแล้วจูลี่ก็จั่งค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ อืมว่าติถ่ายให้เบิ่งนกนกตัวน้อยอะไรค่ะพี่น้อง จักสิเห็นบ่บุค่ะ จักพี่น้องสิได้ยินเสียงนำบ่บุคือกัน คือกันล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องนั่น วนสิมาฮอดทางลงบ้านแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สิโง่ลงบ้านดอกค่ะ สั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็นะคะ โอ้ยเมีย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปไปโมลงบ้านค่ะพี่น้อง ไป อย่าลืมนะค่ะ ผู้ใดมีปัญหากับพี่ยุ ผู้ใดมีประสบการณ์กับพี่ยุ เม่นเขามาเล่นนำกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยเมียพี่น้อง